สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกชัน Channel นะครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับกับครูกอบครับในช่องลูกสาน Channel เนาะ มื้อนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับ คลิปวิดีโอ นะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับก็สิพามา วิเคราะห์หวยผีบอกนะครับเลขผีบอก นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับก็บ่สนับสนุนนะครับให้เล่นการพนัน นะครับซึ่งมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการ ไปเบิ่งหวยรัฐบาล นะครับหรือลอตเตอรี่เนาะ มาเบิ่งกันครับเลข ผีบอกนะครับเลขผีบอกวันที่1นะครับสิงหา62นะครับเฮาได้ตัวใดเนี่ย นะครับ นี่คือเลขผีบอกนะครับได้มานะครับ เลขผีบอกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเฮาก็เป็นแนวทาง นะครับในการตัดสินใจนะครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ สีดำๆนี่นะครับ เฮาเห็น ตัวใดแน่ นะครับ ซึ่งตัวนี้วิเคราะห์แล้วนะครับ ก็ได้ทุกงวดนะครับเข้าทุกงวดเลย นะครับมาวิเคราะห์ร่วมกันเบิ่ง นะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นเป็นตัวใดน้อนะครับซึ่ง ผมเห็นเป็นเลขเก้านะครับ เลข9นะครับเขาก็เขียนไว้ครับ ผมเห็นเป็นเลข2ครับ เขาก็เขียนไว้ครับ เลข2ครับ แล้วก็ผมเห็นเป็นเลข4ครับ ผมเห็นเป็นเลข4นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งผมก็เห็นเป็นเลข6คือกัน นะครับ ผมเห็นเป็นเลข6ซึ่งวิเคราะห์ออกมาแล้วผมได้เลขอยู่4ตัวครับ ได้เลขอยู่4ตัวนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาวางเบิ่งนะครับ มาหยายเบิ่ง ว่าเฮาสิได้เลขตัวใดแน่ นะครับ ก็สิมี92เนาะครับ92 94นะครับ92 94 96นะครับ92 94แล้วก็96นะครับตัวที่2ครับ29 24นะครับ26นะครับ <coughs> แล้วก็49นะครับ42แล้วก็46นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็สิเป็น69 62แล้วก็64นะครับ ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ตัวนะครับซึ่งเลขเขาสิได้อยู่6นะครับ6ชุด นะครับ12ตัว นะครับซึ่งมันก็เป็นตัวกลับก็สิมี92นะครับ94นะครับ96นะครับแล้วก็ ตัว42นะครับ แล้วก็จะเป็น64นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็สิเป็น ตัวใดเฮาท่านได้คิดครับ62นะครับเนาะ ก็จะเป็น62จะมีเลขอยู่6ชุดนี่แหละครับ6ตัว ถ้าเฮาบ่กลับนะครับ ถ้าเกิดกลับเฮาก็จะเป็น29นะครับแล้วก็49 69 24แล้วก็46แล้วก็26นะครับ เลข6ชุดนะครับ <coughs> ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เข้าสู่งวดนะครับ ที่ผม วิเคราะห์มานะครับเข้าทุกงวดเลย นะครับ อันนี้ก็ลอง เบิ่งนะครับเพื่อ เป็นการตัดสินใจ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับไปเบิ่ง ลอตเตอรี่สักใบนะครับเนาะ ก็สิโดยประมาณนะครับ ก็มีอยู่ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ในการติดตามในครั้งนี้นะครับเนาะ เอาไปแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้แน่นะครับเนาะ หรือไผสิไปวิเคราะห์เพิ่มนะครับ แต่ผมวิเคราะห์แล้วมันสิได้ส่ำนี้นะครับเนาะ ได้เลข 6 นี่ละ 6 ชุดนี่แหละนะครับ 12 ตัวนะครับ ก็ซื้อกลับไปกลับมาก็ได้นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่นะครับ ก็ผู้ใดที่อยากวิเคราะห์นะครับ ก็วิเคราะห์เอานะครับ ในตัวนี้นะครับ วิเคราะห์เอา โอเคนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับการติดตามในครั้งนี้เนาะ เอาเป็นว่าขอฝากชุดนี้ไว้แล้วกันนะครับ กับผู้ใดโชคดีนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันแน่นะครับเนาะ ในชุดนี้นะครับ จังใดก็ขอให้โชคดีครับ ครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ